บทที่เจ็ด บทสวดสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัจจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายังยะภิกขุสังฆัจจะ อัตถโขจะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง อุตตทโหสิ อยังโข ภควาสักเกสุวิหารติ กปิระวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัจจมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตา โหนติ ภควัน ตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะภคว ภควา เตนุปสังกะเม ยามะอุปสังกัป มิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาจะกะคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยธาปิ นามาภลา วา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปะ สา เลย ยะปาสาริตังวาพาหัง สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธา วาเสสุเท เสสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระ รังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทวเทตวา เอกมันตัง อันทังสุเอกังมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถา อภาสิมหาสมโยปะวะมันัสมิง เทวกายาสมัคตา อาคตัมมะ หะ อิมังธัมมะสยสมยัง ทักขิยาตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอภาสิตันตระภิกขโวสมาหะหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกะมะ กังสุสาระทีวะ เนตตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติปัปปัณฑิตาติ อัตถโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถา อภาสิเชวตา คีลังเชวตา ปะรีฆัง อินทคีรัง โอหัจจะมะเมชา เตจะรันติสุทาวิ มลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนาคตา นาคติ อัตถโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถา อภาสิเยกิ เกจิ พุทธังสรณัง คตาเสนะ นะเต คมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมานุสัง เทหังเทวกายัง ปะริปุเรนสันตีติ อัตถโข ภควา ภิกขู อามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขเว อะเหสุงตะอตีตมัฏฐานัง อะระหันตัง สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตา สันนิปติตา อะเหสุงเสยยะถาปิมยหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว วะภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อวิสสันติเสยยะถาปิมยหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิ กิต ตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังนะสะมะนะสิกโรธะภาสิสามิติ มิติเอวัม ภันเตติโข เตภิกขูภควโตปัจ จัสโสสุงภควา เอต ทะโวจะ Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsane. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, เวปุลลัสสะ วิเน วิเวสนัง ภิญโญนัง สัตตะสหัสสัง ยักขานัง ยู ปะยิรูปาสติ กุมภิโรราชคหิโก โสปาคะสมิตังวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทาตารัตโธ ปะ สาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทมานา มหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจาทิสังราชาวิรู วิรุณโห ตัปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทมานา มหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจาทิสังราชาวิรูปักโข ปะสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทมานา มหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชา กุเวโรป ปะสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทมานา มหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสัง ทาปะรัตโธทิทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขเกกุเวโร อุตรังทิสัง จัตตโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัน ทัทธันละมานา อันทังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนนทาสาอาคู วัญจนิกาสถามายากุ เกเตนทุเวเตนทุ วิภาจาวิภูโตสหจันทโน กามเสโทจะกินนุ มันทุนิมันทุจะปะ นาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะ มาตะลิจินตเสโนจะคันทัพโพ นะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโคเจวะ ติมพรูสุริยวัชชะสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภสานาคาเวสสาลาสหตัชชัน ชะกา กัมพะลัสสะตะรา อาคู ปายาคา สะหะ ญาติภิ ยามุนา ทะตะรันทะ จะ อาคู นาคายะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โอ โสปาคะ สะมิติง วะนัง เย นาคะราเช เส หะสา หะรันติ ทิพพา ทิชาปักขิวิสุทธะจักขู เห เวหา ยะสาเต วะนะมัชฌะปัตตา จัตตราสุปันนา อิติ เตสา เตสะนามัง อะภะยันตทา นาคราชานะมาสิ สุปัณณโต เขมะมะกาสิ พุทโธ สันนะหาหิ วาจาหิ อุปวะ ตะยันตา นาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุพุทธัง ชิตา วชิระหัตเถนะ สมุทัง อสุรา สิตา ภาตโร วาสวัสเสเต อิทธิมันโต ชุติยะสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุรา ทานะเวคสา เวปจิตติ สุจิตติจะ มหาอปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะละภะลิปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ราหุภัทธมุปาคมุง สามโยธานิ พันทัตเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปัทวีจะเตโชวาโย ตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะสยสาสหเมตากรุณากายิกา อาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเทเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะเทเวทุเวยะมา จันทัสสุปะ สูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยันสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคู มันทวราหกา วสุนัง วาสโวเสโท สักโกปาคะ ปุรินทโท ทะเสเททัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā māyā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, โมคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมันโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพรหมโลกานัง มหาพรหมาทิติ ทะติอิ อุปติปันโน อุปปันโนชุติมันโต พิสสมากายโยยสัสสิโส เททะเสเตทะ ทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปวิระ ปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสัพพรหมเก มราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัต สะมันทิยัง เอถะคันนหัตถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุญจิตถะ โกจินังอิติ ตัตถะมหาเสโนกันนะหะเสนังอะ เปสะยินาปินา ปานินาตะละมหัจจะระสังกันตะวานะ เพวรังระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทวัตติส สังกุณโท อะสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานัถะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสเน วีตะราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิ อินชยุงสัพเพวิชิตสังคมา ภ พยาติตยสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวา สวกาเตชะเน สุตาติ